คุณสุนทรครับที่สภาทนายความเนี่ยจะตอนนี้ผมขอใช้คำว่าเป็นเจ้าภาพนะในการที่จะมีการดำเนินคดีอาจจะบริษัทเอกชนก็ดีหรือว่าหน่วยงานภาครัฐก็ดีเนี่ยตอนนี้เราแบ่งคร่าวๆว่าจะมีการดำเนินการกี่ทางฮะ
ครับ ก็ คณะทำงานนะครับก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นเรื่องของคดีแพ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคดีทางปกครองนะครับ เราก็แบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้นะครับก็
ครับ
ในส่วนของคดีแพ่งครับก็ ส่วนใหญ่ที่คณะทำงานมีความเห็นก็มุ่งไปยัง ผู้ที่ นำเข้าผู้ที่ครอบครองนะครับตามกฎหมายนะครับที่กำหนดไว้ ใน พระราช บัญญัติประมงนะพระราชกำหนดนะครับ ก็ กฎหมายก็เขียนไว้อยู่แล้วครับว่าใครบ้างที่จะต้องรับผิดนะครับ
ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ในทางแพ่งส่วนทางปกครองก็หน่วยงานที่รับผิดชอบและเกี่ยวข้องนะครับเช่น
อืม
หน่วยงานแรกก็คือ พูดได้เลยว่าคือกรมประมงที่รับผิดชอบนะครับ ซึ่งจะต้อง ควบคุมดูแลนะครับแล้วก็ต้องเฝ้าระวัง
อืม อืม
สืบค้นตรวจสอบนะครับเมื่อได้อนุญาตไปแล้วนะครับก็หน่วยงานแรกที่จะต้อง
ครับ
ดำเนินการนะครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับเอออันนี้ผมถาม ในวิธีการแล้วกันนะฮะในอย่างสมมุติเรื่องทางแพ่งอย่างเนี้ย
ครับ
การที่เราจะไปพิสูจน์ทราบว่าเอกชนเขาผิดจริงหรือไม่ผิดจริงเนี่ยกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันจะใช้เวลายืดเยื้อยาวนานสักเท่าไหร่ฮะกรอบเวลาคร่าว
ครับ ในการฟ้องคดีสิ่งแวดล้อมนะครับ วิธีการพิสูจน์ทราบเนี่ยมีขั้นตอนเยอะมากเลยครับนะฮะแต่ขอให้มั่นใจว่าสภาทนายความมีทนายความสิ่งแวดล้อมที่ชำนาญการเฉพาะด้านนะครับ
ๆครับ
แล้วก็เราก็ฟ้องมาหลายคดีหลายเรื่องแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างเช่นเหมือนคดีเดอะบีชอย่างเงี้ยครับคดีห้วยคิตตี้นะครับเรื่องของ
อืม
โรงงาน ทองแดงทองเหลืองนะฮะที่ฟ้องมาแล้วเนี่ยก็ฟ้องให้ชาวบ้านมาชนะคดีมาก็เยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า ผลของการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันชัดเจน นะครับเอาง่ายๆว่าเหมือนปลาหมอคางดำเนี่ย
ครับ
เดิมทีเคยมีไหมในประเทศไทยไม่เคยมี
ครับ
พอไม่เคยมีปุ๊บเนี่ยนะฮะเอามา ขออนุญาตนำเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวิจัยเนี่ยก็ไปศึกษาวิจัยที่ไหนครับ ที่ตำบล หนึ่งที่ยี่สารที่สมุทรสาครถูก
ยี่สาร ครับ
ค่ะ
ไหมครับ แล้วก็ สภาทนายความเนี่ยรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยนะครับก็จากชาวบ้านที่ ตำบลยี่สารเนี่ยนะครับ
อืม
จากสมุทรสาครเนี่ย เป็นร้อยร้อยคนที่มาร้องเรียนเริ่มต้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไทม์ไลน์พวกนี้นะครับ มาจับเนี่ยนะครับก็พอที่จะรับฟังได้นะครับว่ามันเกิดขึ้น
ครับ
จากใครเป็นผู้ดำเนินการอย่างไรที่ไหนนะครับส่วนที่จะมาพิสูจน์สายพันธุ์เนี่ยนะครับ ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ
ครับ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้นำเข้านะครับเพราะว่า
ครับ
กฎหมายเขาก็ได้ให้ข้อยกเว้นไว้นะครับว่า
อืม
ทางผู้ที่ ทำละเมิดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าถ้าได้ใช้ความระมัดระวังนะครับตามสมควรแล้วนะฮะ ก็เป็นเรื่องของที่จะต้องพิสูจน์ต่อไปครับ
เอ๊ะถามท่านเลขานิดหนึ่งฮะคือตอนนี้เนี่ย ที่ดูถ้าจะมีคดีความกับ CPF แล้วแน่ๆเนี่ยอาจจะเป็นไบโอไทย ที่เหมือนกับว่า CPF เขาก็บอกว่าเอ๊ะมีการเผยแพร่ข้อมูลอะไรอันเป็นเท็จเนี่ยนะครับ แล้วไบโอไทยเนี่ยเขาก็บอกเขามีข้อมูลเยอะ
ครับ
แล้ว
ครับ
หน่วยที่จะมาช่วยเขาเรื่องคดีเนี่ยคือ NLAW คือมูลนิธินิติธรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอ๊ะตรงนี้ทางสภาทนายความกับไบโอไทยหรือ
ครับ ครับ
NLAW เนี่ยจะมีการแชร์ข้อมูลหรือทำงานร่วมกันด้วยไหมฮะเพราะว่าดูท่าน่าจะต้องเป็นคู่ความกับทาง CPF ด้วย
คือเราในเรื่องของข้อมูลเนี่ยนะครับคณะทำงานก็ได้มาเนี่ยก็ต้องเก็บเป็นความลับเพราะว่า ทางกฎหมายนี่ห้ามไม่ให้เปิดเผยเราคงไม่แชร์ข้อมูลกับใครนะครับแต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราช่วยเหลือประชาชนได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ เท่าที่รวบรวมเนี่ยนะครับในเบื้องต้นจากคณะทำงานเนี่ย ก็ คาดว่า น่า จะไปทางที่ดีได้นะครับ
อืม
พี่น้องประชาชนคงได้รับความช่วยเหลือนะครับได้รับความเดือดร้อนเนี่ย ก็คิดว่าคงจะได้รับความเป็นธรรมครับ
อืม
ครับ
สองคดีที่แยกออกไปสองทางอะครับคดีปกครองกับคดีแพ่งที่ฟ้อง
แพ่ง
ครับ
โดยตรงอะฮะอันนี้ถ้าดูตามกรอบเวลาคดีไหนเนี่ย
ครับ
จะมีความรวดเร็วมากกว่ากันหรือเป็นไปได้แบบรวดเร็วในการกลับมาเยียวยาผู้เสียหายครับ
แยกเป็นสองส่วนนะคดีแพ่งเนี่ยครับก็ ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อนิดหนึ่งเพราะว่าภาระการพิสูจน์เนี่ยนะครับ มัน ต้องดูว่า เราตั้งเรื่องอย่างไงตั้งเรื่องฟ้องอย่างไรนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ได้กำหนดไว้เยอะมากเลยที่จะต้องพิสูจน์ให้เข้าองค์ประกอบ
ครับ
นะครับเช่น รัฐธรรมนูญนะครับปี 2560 นะครับพรบสิ่งแวดล้อม นะครับ แล้วก็ไอ้ปแพ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
การประมาทเลินเล่อเรื่องของ
ครับ
เจ้าของสัตว์นะครับที่นำอะไรต่างๆครับ
ครับคืออย่างนี้ฮะท่านเลขาคือพอเราเห็นตัวอย่างในอดีตเนี่ยพวกคดีสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางทีเราเห็นในอดีตใช้เวลาเป็น10
ครับ
ปีนะ10 ปีมันยังไม่เสร็จด้วย
ก็มีครับ
ก็เลยหลายๆคนเป็นห่วงไงฮะว่ามันจะนานไหม
เดบีได้เกือบ 30 ปีนะครับ ก็ต้องเรียนว่าต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยอาจจะไม่ถือเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่คือจริงๆเรื่องเวลาถือเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยต้องให้โอกาสทั้งสองฝ่ายพิสูจน์ครับ
ครับ อืมอืม
นะฮะผมขออนุญาตยกตัวอย่างสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะที่สภาทนายความฟ้องไปเนี่ย
ครับ
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องน้ำเสียเนี่ยน้ำเป็นมลพิษเนี่ยนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งพิสูจน์บอกว่ามันไม่ได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานเพราะ เกินค่ากำหนดอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะก็เอามาตรฐานไปส่งไปพิสูจน์บอกว่าอยู่ภายในค่ากำหนดอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่ส่งไปพิสูจน์ตรงนี้มันก็ล่าช้าอยู่แล้วไงครับนอกจากที่ว่ากระบวนการทางศาลเนี่ย ต้องพิสูจน์เรื่องของพยานหลักฐานจำนวนมากแล้วเนี่ยนะครับนี่คือคดีสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับก็บางทีล่าช้าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ
อืม ครับ เออมันมีเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยที่จะต้องไปพิสูจน์ทราบต่อถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ ถูกครับต้องเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับครับ
ครับเอ๊ะผมถามอีกอย่างนะฮะไอ้เรื่องทางปกครองเนี่ยฮะ
ครับ
ที่อาจจะมีการดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยหลายๆคนเขาก็ตั้งประเด็นเอาไว้ว่า
ครับ
ไอ้ปี60เนี่ย เป็นปีที่อย่างน้อยกรมประมงก็ทราบแล้วว่ามันอาจจะมีการระบาดของปลาหมอคางดำ
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะตามข่าวนะตอนนี้มัน 67ผ่านมา7 ปีทำไมถึงปล่อยปละละเลยมาแบบนี้ไอ้แค่
ครับ ครับ ครับ
หลักฐานเบาๆหรือข้อมูล เบื้องต้นแค่นี้ เอาผิดกรมประมงได้ไหมฮะว่าโอ้โหปล่อยมา7ปีกลายเป็นว่าปัญหาลุกลามจริงๆคุณก็รู้เรื่องตั้งแต่7ปีที่แล้ว
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะกฎกระทรวงเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าหรือส่งออกสัตว์น้ำเนี่ยครับกำหนดไว้ชัดเจนครับ นะว่ากรมประมงเนี่ยนะฮะจะต้อง ดำเนินการตรวจสอบนะครับติดตามนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆพวกนี้เป็นการกำหนดไว้
อืม
ในกฎหมายไว้ทั้งหมดนะครับว่าเป็นหน้าที่เลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับในส่วนของผู้ที่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีหน้าที่เหมือนกันนะครับกฎหมายก็กำหนดไว้เหมือนกันว่าผู้ได้รับอนุญาตเนี่ยนะให้ทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยนะครับหรือมีสัตว์น้ำไว้ในครอบครองเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ไม่ประสงค์ที่จะทำการเพาะเลี้ยงหรือครอบครองสัตว์น้ำแล้วเนี่ยก็ให้นำสัตว์น้ำเนี่ยนะครับส่งมอบให้แก่กรมประมงเพื่อดูแลหรือทำลายตามที่เห็นสมควร
อืม
อย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่อะครับ
ครับ
ถ้าไม่ทำตามกฎหมายกำหนดก็ถือว่าน่าจะไม่ชอบมั้งครับ
ครับ
นะฮะในเบื้องต้น ผมว่าน่าจะมีพยานหลักฐานตรงนี้อยู่ชัดเจนนะครับ
ครับเอ๊ะส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเราก็ต้องไปจี้ทางปปชด้วยถูกไหมฮะ
ถ้าพบเรื่องของการทุจริตนะฮะก็ต้องส่งไปทางปปช.ด้วยนะครับ
อืม
ให้ดำเนินการครับผมครับ
อืม
ท่านเลขาทางคดีแพ่งที่บอกว่าจะยืดเยื้ออาจจะใช้เวลานานถึง10 ปีค่ะแล้วทางปกครองนี่จะใช้เวลานานขนาดนี้ไหมคะ
ปกครองไม่น่าจะนานนะครับปกครองพอดีมี เมื่อกี้ขออนุญาตนิดหนึ่งในคดีแพ่งเนี่ยที่บอกว่าอาจจะยาวถึง10 ปีเนี่ยนะฮะตรงนั้นจริงๆแล้วตอนนี้มีพระราชกำหนดระยะเวลาไว้ออกมาบังคับนะครับที่
ค่ะ
ในหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยอาจจะต้องปฏิบัตินะครับเช่นเมื่อคดีเกิดคดีสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ศาลท่านก็จะต้องกำหนดว่าจะต้องให้เสร็จภายในกำหนดเมื่อไหร่นะครับอาจจะไม่ถึง10 ปีเหมือนที่เราคาดเดานะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อันนี้มีกฎหมายออกมาบังคับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคงไม่นานเหมือนสมัยก่อนนะก็ไม่เหมือนคดีเดอะบีชเมื่อที่เราพูดถึงนะฮะเป็น20 ปีเกือบ30
ครับ
ปีอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
และในคำพิพากษาเมื่อออกมา2 ปีเองศาลฎีกานะฮะให้หน่วยงานทางปกครองเนี่ยชดใช้แล้วก็ไปฟื้นฟูเกี่ยวกับเรื่องป่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้เรากำลังบังคับคดีอยู่
อืม
สภาทนายความกำลังบังคับคดีอยู่นะครับเรื่องเดอะบีชคราวนี้ พอมาในคดีทางปกครองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ พอมีพระราชกำหนดระยะเวลาออกมาบังคับใช้เนี่ยนะครับศาลท่านก็กำหนดเวลาที่จะทำให้มันแล้วเสร็จโดยเร็วเพราะว่าจะได้เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องนี้นะฮะมันกระทบกับประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งล่าช้าเนี่ยฮะการบังคับใช้ทางกฎหมายเนี่ยมันก็จะไม่เป็นธรรมไม่ได้ผลนะครับครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมครับ
สุดท้ายสั้นๆฮะที่สภาทนายความออกมา มี action ตอนนี้เนี่ยสาเหตุมาจากว่ามีชาวบ้านเขาไปร้องเรียนที่สภาทนายความเยอะเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ
ก็เริ่มต้นเนี่ยนะครับจากตำบลยี่สารเนี่ยไปก็ประมาณเกือบ200คนนะครับ
อืม
100กว่าคนตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
จาก16จังหวัดเป็น17จังหวัดจริงๆแล้วเนี่ยพยานหลักฐานเราพอฟ้องอยู่แล้วนะครับแต่พอมันมีเพิ่มขึ้นมาอีก1จังหวัดเนี่ยนะครับก็เปิดโอกาสให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยยื่นเข้ามานะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็เราก็จะฟ้องคดีแบบกลุ่ม นะครับนี่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยฟ้องได้แล้ว